สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ พอย่าหนิงไปหาได้หน่อไม้นะคะสองดวงใหญ่เลยนะคะ โอ้สองหน่อใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้สองหน่อใหญ่มากเลยนะคะ ที่ไปสับเอาที่ริมรั้วนะคะ แล้วย่าหนิงจะทำยังไงกินเหรอคะ แกงก็ไม่ไม่ชอบไม่นี้นะคะ จะทำเป็นเมาะนะคะ เดี๋ยวจะปอกออกนะคะ ปอกออกแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ เอามาเมาะนะคะ นี่จะทำเป็นเมาะนะคะ อ่าวันนี้จะทำทันหรือเปล่าเนาะนะคะ ถ้าวันนี้ทำทันก็จะไปกินพรุ่งนี้ที่ศาลมุกดาหารกับเพื่อนนะคะ กับพวกแม่ออฟนะคะ เดี๋ยวย่าหนิงจะทำก่อนนะคะ ทำไม่ทันก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันต้องใช้ยานางนะคะ ก็จะแกะคายมันเยอะมากเลยนี่ค่ะคายนะคะ ตัวดำๆนี้เขาเรียกว่าคายนะคะ คายหน่อไม้นะคะก็จะแกะออกก่อนนะคะ อืมไปกับล่าเจียวนะคะ ตอนนี้ล่าเจียวก็นอนแล้ว นู่นบอกให้นอนก็นอนนะคะล่าเจียวนะคะ เอ้ยนอนนอนเห็นไหมนู่นนอนแล้วนอนแล้ว ให้นอนนะจ๊ะ อืม เลาะไปเลาะมาล่าเจียววิ่งขึ้นไป ย่าก็พอดีเห็นหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ แกะเปลือกออกก่อนนะคะ แล้วก็จะสับนะคะ ยอดสวยเลยนะคะ ใช้แค่สองหน่อนี่ก็โอ้โหได้เยอะค่ะ อืม ได้เจียวนอนแล้ว โทรศัพท์ย่ากลับกล้องไม่ได้ ถ้ากลับกล้องได้จะกลับกล้องไปให้ไปดูล่าเจียวนอน ตอนเฝ้าย่า พาย่าไปหาหน่อไม้ ได้หน่อไม้สวยเลยสองสองยอดก็ใหญ่มากนะคะ สองดวงใหญ่มากนะคะ แกะออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะซ่อมออกอ่อนๆนะคะ ซ่อมเอาอ่อนๆนะคะ หน่อไม้ไผ่เหลืองนะคะ ซ่อมเอาอ่อนๆนะคะ ตัวนี้เราก็จะ ลอกออกค่ะ แล้วเราก็จะสับเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเหมือนเหมือนสับมะละกอนะคะ เหมือนฝานมะละกอนะคะ จะสับเหมือนฝานมะละกอนี่เสร็จเรียบร้อย ขนาดแค่ดวงเดียวนี้นะคะ จะใช้เมาะได้เป็น กี่ห่อ โอ้เกือบจะสิบห่อเลยนะ นี่ไม่ใช่น้อยนะ นะคะเรามาดูค่ะว่าจะได้กี่ห่อ นะคะนี่ดวงนี้อีก แกะดวงนี้อีกก่อน คายมันจะผิวดำมากเลยนะคะ นี่นะคะ แกะดวงนี้ก่อน ไปไว้ตรงนั้นเปลือกมัน เปลือกมันก็ไปใส่ต้นทุเรียนนะคะ ใส่ตรงเง่าทุเรียนนะคะ จะทำเป็นปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยหมักไปในตัวเลย นี่ค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยหมักไปในตัวเลยนะคะ เห็นไหม นี่ อ่อนๆอืม แล้วเราก็จะลอกเปลือกข้างนอกมันออกนะคะ ให้มันอ่อนนะคะ เฉือนออกแถวนี้ให้มันอ่อน ตัวนี้มันจะแข็งอยู่ นี่นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อย เรียบร้อย นี่ สองยอดนี้ จะได้กี่ห่อ ต้องได้เยอะแน่เลยนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ยอดใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะ สับแล้วมันจะได้มาก เห็นไหมมะละกอ มะละกอแค่นี้ก็ยังสับได้เยอะเลย หน่อไม้เราก็จะสับเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะคะ เหมือนสับมะละกอนะคะ แล้วเราก็จะไปนึ่งนะคะนึ่งจนกว่าหน่อไม้จะไม่มีรสขม ค่ะ นึ่งจนกว่าหน่อไม้จะไม่มีรสขม แล้วเราก็ตำยานาง ใส่ข้าวเบื่อข้าวแช่ ใส่พริกสด แล้วก็ อ่า ผักสะแงงที่ขาดไม่ได้นะคะ คือผักสะแงง ผักสะแงะนะคะ ค่ะ บางคนใส่ผักสะแงงนะคะ ตอนนี้ มันจะเป็นฤดูผักสะแงะแล้วนะคะ ก็ใส่ผักสะแงะนะคะ ค่ะ แล้วก็มาตำใส่เครื่องปรุงก็คือน้ำปลาร้า นะคะ ชูรสนะคะ เกลือเล็กน้อยนะคะ อ่า ค่ะ ก็ตำเข้ากันเลยนะคะ แค่นี้แล้วก็ไปตำใส่กับหน่อไม้ที่เรานึ่งจืด นึ่งที่ไม่มีรสขมแล้วนะคะ เราก็จะได้เมาะหน่อไม้ที่อร่อยอร่อยนะคะ ของอีสานบ้านเฮานะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาดูย่าสับหน่อไม้กันต่อนะคะ จะสับเป็นชิ้นนะคะ เล็กๆนะคะ ก็สับเหมือนมะละกอนะคะ นี่ค่ะ จะสับเหมือนมะละกอนะคะ สับเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ นึ่งให้ไม่มีรสขมเลยนะคะ เราเอามาชิมดูว่าไม่มีรสขมนะคะ เราค่อยเอามาเมาะนะคะ ก็มาตำใส่เครื่องปรุงแล้วค่ะ ตำใส่เครื่องปรุงแล้วเราก็ห่อนะคะ บัดเฮากินก็คุยกินคุยกิน นะคะ อ้าว แซ่บแซ่บ นี่แซบหน่อไม้หน่อหน่อไม้ฤดูนี้นะคะแซบนะคะถึงจะทำยังไงกินก็แซบนะคะเพราะว่าฤดูนี้มันหมดฤดูไปแล้วมันเหลือแต่ หน่อไม้ที่ออกมาผิดฤดูนะคะหน่อไม้นี่คือผิดฤดูนะคะแล้วมันจะอร่อย ก็เหมือนทุกอย่างนั่นแหละถ้าอะไรมันน้อยน้อย มันก็อร่อยนะคะถ้าอะไรมันมากนะคะถึงจะอร่อยมันก็กลายเป็นไม่อร่อย นะคะเพราะว่ามันมีเยอะเนาะ ค่ะถ้าของน้อยๆนะคะ แซ่บๆทั้งนั้นแหละค่ะนี่นะคะพอสับแล้วนะคะก็จะสับ สับอย่างนี้นะคะเหมือนมะละกอเลยนะคะ ถ้าขายอยู่ที่ตลาดนะคะหน่อเดียวนะคะหน่อเดียวนี้ก็คงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเชียวนะ เพราะว่าเขาจะจักแล้วก็ฝานฝานนะคะฝานเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ทำเป็นกองกองละยี่สิบบาท หน่อนี้อาจจะได้ถึงสามกองนะคะ ค่ะย่าก็จะสับเป็นชิ้นนะคะก็จะซอยเหมือนมะละกอนี่แหละ ซอยอย่างนี้แหละแล้วก็เราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ เมาะหน่อไม้กินได้นานนะคะไม่เสียง่ายนะคะใส่ตู้เย็นไว้นะคะกินได้นานมากนะคะเป็นเดือนก็ยังไม่เสียนะคะเมาะหน่อไม้น่ะจะเก็บได้นานกว่าอย่างอื่นนะคะถ้าเราใช้เมาะนะคะ ค่ะเวลาเราหิวเราก็ออกมากินนะคะ บางคนก็กินกับผักนะคะ นี่ค่ะ จากจากจากเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะก็เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะขอติดตามคลิปย่าต่อไปด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ